สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับผม Villar Killer นะฮะ
ไม่เล่นไมน์คราฟมั่ง
อ่าขออภัยด้วยนะครับผมอ่า แล้วก็อยู่กับเกมอ่า Classic Action eSport FPS นะครับผมโอเค อืม อ่าไม่ต้องสืบนะผมวันนี้เราเตรียมตัวเตรียมกายมาพร้อม ปืนมีสามช่องนะฮะ ถามว่าช่องที่ต่อไปนี่ต้องใช้กี่ diamond สองร้อยเก้าสิบ diamond นะฮะ ซึ่งผมเคยเก็บประมาณ หนึ่งพัน diamond เอ้ย diamond เออไม่ได้ diamond นะฮะ บอกเลยว่า ผมนี่แบบคิดไม่ออก แล้วไอ้หนึ่งพัน diamond นั้นผมได้สามารถ เอ้ยผมไม่ได้เอาไปทำอะไรนะฮะ ก็คือเอาไปซื้อพวก อ่า เห็นไอ้ชุดเกราะผมบวกสี่ไหมเอออันนั้นแหละ ผมเอาไปซื้อของตรงจุดๆนั้นอะแล้วทำไมผมไม่ซื้อแบบบวกหกไปล่ะ อันนั้นคือตอนนั้นผมก็เล่นมานานแล้วตอนนั้นผมก็เล่นประมาณเท่าไหร่ สามสิบเองเนาะเออ ก็ซื้อแม่งซะ ถูกเลยแบบ คือแบบผมเล่นแล้วผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอีกเนื่องจากว่าตอนนั้นเครื่องผมก็กากๆก็เลยทำให้ผมต้องเลิกเล่นไปแบบ เอาง่ายๆนานโคตรเลยอะเออ อ้าวแล้วกูอยู่ทีมสีแดงนี่กูจะรู้ไหมเนี่ยเออ คลิปนี้ลืมมีคำเตือน ขออภัยในความเอ้ยขออภัยในคำไม่สุภาพนะฮะเออ ด่านนี้มีแมปยังไงก็ลืมไปละ เฮ้ย วางไว้ไหน โอ้ยตกใจหมดเลยนึกผมไม่รู้นะว่ามันวางไว้ไหนอ่ะ อ่า เดี๋ยวปาระเบิดเทสก่อน ดูคนคุมหลังให้ก่อนมันปาระเบิดมาแล้ว ซึ่งบอกเลยว่า damage ที่มันทำนะฮะผมเบามาก อู้ดีนะพี่เพื่อนเป็นปืนดีๆ อ่าปืนกูนั่นแหละมา ถามว่าผมเก่งสายกลเปล่าก็เก่งนะฮะแต่ว่าแบบ เอาง่ายระดับพวกใช้ได้อะเออ วางตรงไหนวะเนี่ยลืม อ๋อ บอกเลยว่าโคตรเสียเวลา อ่าเสร็จละ อ้าว victory โอ้ เร็วจัดประหยัดจริง เฮ้ย โอ้โห snipe ตัวใหม่ออกลง อ่า ลืมบอกแล้วนะครับผม อันนี้เป็นเซิร์ฟจีนนะฮะ เล่นต่อเนื่องจากเราถือปืนเราไม่ได้ใช้ก็ปืนก็ไม่ค่อยแบบ ไม่พังเอาง่ายๆเออ ไม่ผุไม่พัง ไม่ทะลังทลาย <coughs> มาด่านนี้ต้องขอเล่นกลบอกเลยพี่น้อง นั่นแหละยิงห้าสิบตัวเนี่ย ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ เอ เค เจ้าสัวสีทองเนื่องจากผมก็ปลดล็อกแต่ซื้อแล้วด้วยได้ได้ด้วยแล้วใช่ไหมเออออกมาดิเฮ้ย ออกมา เออ นั่นแหละ ออกมาให้โง่ปะโถโอ้ยว่าอย่างนี้มันต้องระดับมือเทพเลยดีกว่าห่วย อย่าบังดิ เฮ้ย มันมาแล้วฮะผมอืม จะไปควงทำไมวะ เดี๋ยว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 เอ้ย เดี๋ยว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 ขอถือพกมายิงก่อน โอ้ เซ็ง ผมเป็นคนชอบเล่นและยิงและสลับปืนเนื่องจากผมก็ต้องเล่นเจ้าตัวปืน เจ แท็ก ตัวนี้นะฮะ ไม่รู้มันเป็นอะไร อือหือ ถามว่าพกเจ้าตัวปืน เก้ามมนี่แรงไหม บอกเลยว่าไม่ แต่ถามว่าผมผมเล่น มันเป็นระยะประชิดผมก็ยิงไม่ถนัดสิครับ เออ ใครว่าสนายยิงถนัดวะ เออ โอ้เกือบตายครับผม แหม แหม มันทนไม่ได้ มันก็ต้องเล่น เอ เค โอ้ปืนกองกันเต็มหน้าฐานเลย อุ้ยตกใจ โอ้ยตกใจ เคยคิดจะระแวงทางนี้บ้างไหมเนี่ย เออ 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 วัดกันไป วัดกันไป <laughs> สาดแหลกเลย <laughs> ถ้าคลิปนี้มีเสียงติดมาในไมค์ก็ขออภัยด้วยนะฮะ อ่า มันก็ไม่ค่อยมีเวลาแบบ อุ้ย มีกี่ปืนอะไร โอ้โห สุดยอด สุดยอด โอ้โห สวยงาม ลูกกระสุนเยอะจัดไป แต่หวังว่าความแรงนี่คงระดับ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม ระดับพระประการเนาะ เออ เออ โอ้โห ดีมาก ดีผมจนต้องหลับ หลับแล้วก็ตาย มา ขอตาสว่างแป๊บ มา ออกมา มา สายสเตลหรือเปล่า โอ้โห ออกมาอย่างนี้ ออกมาอย่างนี้ก็โดนยิงตายห่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ยิงไม่ทันนะฮะ น่าใจเย็นตั้งแต่แรก ก็ถ้าคลิปนี้เล่นเสร็จก็ปิดคลิปแม่งไปเลย รู้สึกระคายเคืองมากๆเลย อ่า ตอนนี้ผมกำลังหาวิธีลอง live stream ดูนะฮะว่า วิธีแบบไหนดีที่สุด และเป็นอย่าง แล้วก็ เออ โอ้โห อย่างนี้ไม่ได้แล้ว อย่างนี้ไม่ได้เงี้ยว อย่างนี้ไม่ได้เงี้ยว เพื่อนดูทางนี้ไป เดี๋ยวเขาไปดูทางนู้นเอง อ่ะ นั่นแหละ โอ้โห ลูกกระสุนจะเยอะไปไหนเนี่ย โอ้ ผมเคยเก็บแล้วมาลองมาเล่นดูนะฮะ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าลูกกระสุนมันเท่าไหร่ แต่ที่รู้ราคาที่มันต้องซื้อด้วยเพชรนี่บอกเลยว่า เยอะโคตรๆ เอ้ย เดี๋ยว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  อ้าว โอ้โห หน้าฐานนี่เต็มเลยฮะ อีกแปดตัวก็จะขอชนะแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะผม บ๊ายบาย